ผมก็ต้องขึ้น ว่า ผลรวม summation fx ผลรวมของแรงในแนวแกน x เท่ากับศูนย์ นะครับเท่ากับศูนย์ เราต้องกำหนดทิศทางหรือเครื่องหมายก่อนคือสมมติฐานเราตั้งหมดเลย ไม่ต้องลังเลครับขวาเป็นบวกใช้หลักนิยมไปเลย เดี๋ยวแกน x เนี่ยใครมารวมเข้าสู่แกน x ไปทางขวาเป็นบวก ลูกศรพุ่งไปทางขวาเป็นบวกถ้าลูกศรพุ่งไปทางซ้ายก็เป็นลบ นะครับอ่า ตอนนี้ เราต้องนั่งนึกว่าแรงมีทั้งหมดสี่แรงถูกต้องไหมครับ อ่า เดี๋ยวเราต้องเอาแรงสามแรงเนี้ยอยู่มันอยู่ quadrant นี้ถูกต้องไหมครับ ทั้งสามแรงเนี้ยถ้าเรารวมเข้าสู่แกน x เนี่ยทั้งหมดเนี่ยจะหุบมาฝั่งนี้หมดเลย เพราะฉะนั้นทั้งสามแรงเนี่ยจะได้เครื่องหมายบวก เพราะว่าลูกศรเนี่ยมันพุ่งไปทางบวกถูกต้องไหมครับเอาบวกไปกิน อ่า แล้วส่วนแรง เอฟ สี่ ตรงสมอที่ยึดกับพื้นดินเนี่ย ตอนแตกเข้าสู่แกน x ต้องได้เครื่องหมายเลยครับ ลบเอาลบไปกิน แล้วมันจะหากินแค่ quadrant มันถูกต้องไหมครับ มันไปนี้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 นั่นเองอ่าเริ่มทำครับอ่าก็เขียนว่า เอฟ เอ็กซ์ อ่ารวมแรงในแนวแกน x อ่าลองฟัง เอฟ เอ็กซ์ สักอันหนึ่งเดี๋ยว F Y เดี๋ยวให้ทำนะครับผมว่าเราทำได้แล้วด้วยล่ะอ่าตอนนี้เราเรายอมอะไรยอมยอมแกล้งโง่แป๊บหนึ่งแกล้งให้แนบเนียนด้วยนะครับอ่าตอนนี้ หนึ่งร้อยอ่าเริ่มต้นหนึ่งร้อย อ่าหนึ่งร้อยอ่ะถ้าหัวปากกาเงี้ยหนึ่งร้อย หนึ่งร้อยมาแบบเนี้ยหนึ่งร้อยเนี่ยปากกาคือหัวลูกหัวปลายปากกาคือหัวลูกศรเขียว หุบเข้ามาอย่างนี้ก่อน ถูกต้องไหมครับเราต้องทำท่าหุบก่อนพอหุบเนี่ยมันพุ่งไปทางบวกเอาบวกไปกินก่อน การตัดสินใจเครื่องหมายบวกลบเนี่ยต้องหุบหรือตบเข้าแกนก่อน นะครับอ่าถ้าเราเขียนเล่นๆเนี่ยจริงๆไม่ควรเขียนบวก เพราะมันการไม่เขียนก็คือตีว่าเป็นบวกถูกต้องไหมครับอ่าตอนนี้เราต้องคิดถึงคาถาแตกแรงเป็นมุม อย่างนี้หุบมาเนี่ยฝั่งนี้เรียกว่าเข้าอะไรครับ เข้าคอสเราให้เกียรติเลขมุมถูกต้องไหมครับ เอฟ หนึ่ง คอส สี่สิบห้านะครับ เขียนองศากลมๆด้วยนะครับอย่าเขียนแต่ตัวเลขนะครับอ่าเบื่อผมนำไปเลยครับ ต่อมา เอฟ สอง หุบก่อน เอฟ สอง เนี่ยเอาบวกไปกินก่อนถูกต้องไหมครับ เพราะมันนอนแกน x ไปทางนี้ถูกต้องไหมครับเอาบวกไปกินก่อน เอฟ สอง แรงมีขนาดเท่าไหร่นะครับ สองร้อยอาจจะเลอะๆหน่อยนะครับสองร้อย แต่คราวนี้เราจะแตกเป็นรูปสามเหลี่ยมถูกต้องไหมครับ อ่าอ่าคิดถึงที่ผมตั้งหลักไว้ให้หลักกูไว้ตีวงอะไรครับ เศษส่วน ตัวส่วนเนี่ยเอาเลขอะไรมาคอยท่าเลยครับ ตรงข้ามมุมฉากคือ สิบห้า จุดเท่าไหร่ครับ สิบห้าจุดห้าสอง อ่า สิบห้าจุดห้าสอง คอยท่าเลยแล้วเสี่ยงตรงตัวเศษให้ถูก ตรงตัวเศษต้องใช้เลขอะไรครับ เลข C ถูกต้องไหมครับเนี่ยเพราะเนี่ยถ้าจำได้เนี่ย C เนี่ยมันขนานกับแกน x ถูกต้องไหมครับอ่าเพราะนั้น C จะเป็นตัวเศษ เนี่ยทริคมีแค่นี้เอาให้ได้ นะหุบฝั่งมีเลขมุมเรียกว่าเข้าคอร์สนะครับอ่ะอันนี้เขียนให้ คนไม่ค่อยเก่งดูอ่ะนี่คือการนอนแกน x จริงๆอย่าเขียนนะครับอายเขา อ่ะแต่นี่คือครั้งแรกของชีวิตอ่ะตีว่าครั้งแรกของชีวิตก็เอาไว้ดูซะหน่อย นะครับ ต่อมา เอฟ สาม เอฟ สาม ก็ทำท่านอนแกน x ก่อนอยู่คอร์สแดนนี้ก็บวกไปกินก่อนใช่ไหมครับบวกด้วย อ่า สามร้อย อ่าตอนนี้ตั้งสติดีๆปีกองรัวเลยตึงตึงตึงจะตอบอะไรดี เออ ต้องใช้บริการมุมนี้ใช่ไหมครับ อย่างนี้ต้องเรียกว่าออกเลยครับ ออกซ้ายเข้าใจไหมครับอ่า ซ้าย ยี่สิบห้า ตรงนี้มุมยี่สิบห้าโจทย์เขียนให้หรือผมกำหนดให้ตรงนี้ถูกต้องไหมครับว่ากระทำกับแกน y แต่ถ้าผมถามเราว่าแรง เอฟ สาม เนี่ยเป็นมุมกระทำกับแกน x กี่องศาตอบผมได้ไหม เท่าไหร่เท่าไหร่ลองตอบดิ หกสิบห้า แต่หกสิบห้าเนี่ยเขาเขียนให้เราไหมครับ ผมพูดคำหยาบอย่าไปสู่รู้นะครับ ให้ใช้สิ่งที่โจทย์บอกมานี่คือบรรพบุรุษโยธาเขาทำกันมาเข้าใจไหมครับ ถ้าใครไปมองตรงนี้มุมเท่าไหร่นะ หกสิบห้าแล้วบอก เอฟ สาม คอสหกสิบห้าผมไม่ติด F เลยนะ นะจำไว้นะเขาให้อะไรมาให้ใช้ไปตามนั้น เข้าใจว่า อ่าไม่ใช่ไปสู่รู้ กูไม่ถูกกับเลขยี่สิบห้าว่าเงี้ย แม่กูอายุหกสิบห้าอยากจะฉลองแม่กูต้องขอแตกมุมนี้อย่างเงี้ยนะไม่ได้นะ ใช้ในสิ่งที่เขาให้มา แล้วจะเป็นการฝึกว่าท่านแม่นหรือเปล่า อย่างเงี้ย ถ้าหุบเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวตอนวายเดี๋ยวเดี๋ยวได้คอร์สแน่ยี่ห้าแต่นี้มันไม่ต้องใช้บริการยี่ห้ามันต้องออกซ้ายใช่ป่ะอ่าเนี่ยหลักบ้านๆแบบเนี้ยอย่าอย่าอย่าไป อย่ามองว่ามันอะไรหยุมหยิมมาลองเอาให้แม่นอ่า ต่อมา เอฟ สี่ เอฟ สี่ มันหากินแถวเนี้ยไปได้แค่นี้แหละเหมือนที่ปัดน้ำฝนไปไม่ได้ไกลหรอกนะ เอฟ สี่ อยู่นี้ อ่ะอยู่นี้เราไปอยู่แกน x ใช่ไหมไปรวมแกน x แล้วก็ไปนี่ก่อนทำท่าไปก่อนมันเอาลบไปกินใช่ไหมเราเขียนลบก่อน การตัดสินใจเครื่องหมายบวกลบต้องทำท่าหุบแกนก่อน อย่ามองโดโดกนี่มองไม่ออกเข้าใจไหมอ่าแล้วก็แรงสี่ร้อยเขียนเลย อย่างนี้มุมมาเริ่มเลย ไปแกน x เข้าเลยครับเข้าคอร์สอ่าโอเค จำไว้อ่ะ หมดแล้วครับหมดแรงแล้วนะครับของการรวมแรงย่อยสี่แรงเข้าสู่แนวแกน x อ่ะขั้นตอนต่อไปทำอย่างไรให้กดที่เลขยาวๆกดเลยครับ ทำได้ทำไปเลยนะครับผมว่าคนเก่งมีเยอะดูจากแววตาแล้วนะครับ กดยาวๆนะครับเครื่องเลขราคาแพงนะครับ ราคาประมาณหกร้อยเจ็ดร้อยสามารถกดยาวๆได้นะครับ แล้วก็มีเสียงติ๊ดติ๊ดติ๊ดด้วยนะครับนั่นคือเรียกแม่ค้านะครับอย่ามาใช้นะฮะ เพราะนั้นกดยาวๆให้ได้นะครับสอนวงเล็บดีๆนะครับ ตอบไปเลยถ้าผิดก็โดนด่าเท่านั้นเองนะครับถ้าถูกก็จะโดนชมว่าไอ้นี่มันเก่งจังเลยนะครับ ตอบให้หมดไส้หมดพุงด้วยนะครับขอทศนิยมสองตำแหน่งปากเจ๋งๆ ทั้งหนึ่งคนครับ เอาเลย เออขอบคุณที่มีคนอย่างเรานะครับลบแปดจุดศูนย์เจ็ด นี่คือผลรวมของแรงในแนวแกนไปกดให้ได้นะครับ นะครับลบแปดจุดศูนย์เจ็ด นะครับ หน่วยเป็นอะไรเป็นแรงอ่ะแรงที่แตกเป็นหน่วยอะไรอยู่ครับกี่อะไรครับอ่ากิโลนะครับ เออต้องกล้าพูดนะครับไม่ใช่กิโลกิโลนะครับกิโลกรัมกิโลของเรานะครับกิโลกรัมนะครับอ่ากิโลกรัม การออกมาติดลบ เป็นเหตุการณ์ที่ไม่ดีครับ ก็คือมันติดลบ ติดลบ ต้องขึ้นบรรทัดใหม่ครับบรรทัดเก่าอยู่ไม่ได้แล้วครับ อ่า แปดจุดศูนย์เจ็ด คือคำตอบไม่มีใครเถียงครับ กิโลกรัมลอกได้เลยครับ แต่การติดลบเป็นการสื่อว่าอะไรพอตอบได้ไหมครับ มันไม่ใช่ไปทางขวานี่คือสมมติฐานที่ตั้งถูกต้องไหมครับ มันต้องไปทางไหนแทนครับ ไปทางซ้ายมือ จำไว้นะครับ ถ้าออกมาติดบวก แสดงว่าไปทางขวาถูกแล้ว เข้าใจไหมครับ ตอนนี้เราเอาแรงย่อยทั้งสี่แรงรวมเข้าสู่แกน x เรียบร้อยแล้ว นี่คือผลรวมของแรงในแนวแกน x นะครับการติดลบหมายความว่าอย่างไรนะครับให้ขึ้นบรรทัดใหม่เสมอนะครับ ถ้าตอนสอบใครเขียนลูกศรตรงนี้ผมไม่ให้คะแนนนะต้องขึ้นแบบผม เพราะฉะนั้น นะ อันนี้นั้นหลุดไปแล้วจะจะหลอกถามหลุดไปแล้วนะ อันนี้อ่านว่าอะไรหลุดไปแล้วเมื่อกี้นี้ เพราะฉะนั้นไม่ได้เลยแป๊กเลยเมื่อกี้ผมเตรียมมาจากบ้านนะว่าจะถามว่านี้คืออะไรนะ นั้นหลุดไปแล้วเมื่อกี้นั้นไวกว่าแสงมาแล้วนะ อันนี้เพราะฉะนั้น ลองดูจะหลอกได้เปล่า อย่าพยายามติด F นะครับเพราะพอรุ่นต่อไปก็จะเล่นมุกแบบนี้แหละครับมันก็จะเบื่อเพราะนั้นไม้เดียวให้ผ่านนะครับ ถ้าอย่างนี้เรียกว่าอะไรครับ ทั้งหนึ่งคนครับหน้าตามีอายุน่าจะตอบได้ เนี่ยบางคนเมื่อกี้ถ้าผมไม่หลุดเสียงผมก็ไม่มีใครตอบได้หรอกนะนะ ตระกูลเพาะเหมือนกันครับ เพาะอะไรเนี่ยเพาะพันธุ์เพาะถั่วงอกเพาะอะไรดี เพราะอะไร เพราะว่าครับเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ได้กลับบ้านเฉลยเลยเพราะว่า นะครับอันนี้เพราะฉะนั้นนะครับจำไว้ เพราะฉะนั้นใช่ไหมจริงหรือเนี่ยเพราะฉะนั้น ช่วยกันใช้ด้วยนะครับไปบอกลูกด้วย อยู่ในอะไรยังเป็นทารกทารกเดี๋ยวมันต้องใช้นะอนุรักษ์ไว้นะเดี๋ยวมันมีใครสืบทอดนะครับ นะบางสิ่งบางอย่างมันจะลืมไปหมดแล้ว เพราะฉะนั้นก็แบบอารมณ์แบบนี้เพราะฉะนั้นต้องเป็นแบบนี้ ส่วนสาเหตุทางเนี้ยมันเป็นแบบนี้เพราะว่าเนี่ยเป็นเครื่องหมายว่าเพราะว่านะครับไม่ใช่ว่าเขาเขียนผิดไม่ใช่นะครับแต่เพราะฉะนั้นเนี่ยพอคุ้นยังพอเหลืออยู่แต่เพราะว่าเนี่ยต้องไม่เหลือนะครับ อ่าเพราะฉะนั้นรวมแรงแกน x เสร็จแล้วนะครับอ่าระหว่างนี้ลองรวมแรงแกน y เอาเอง เอฟ หนึ่ง อ่า เอฟ หนึ่ง เอฟ หนึ่ง แตกเข้า y ก็เครื่องหมายบวกหนึ่งร้อย หนึ่งร้อยคอสหรือไซน์ครับ อ่าไซน์สี่สิบห้า อ่าเขียนให้คน ไม่ค่อยเก่งดูซะหน่อยขึ้นเป็นบวก ต่อมา เอฟ สอง ก็ตบเข้าแกน y ก่อนเครื่องหมายบวกใช่ไหมครับ อ่าบวกสองร้อย นะครับ บวกสองร้อย สองร้อยนี้เลขอะไรส่วนกันครับ เออต่อสิบห้าก่อนเพราะสิบห้าอยู่แกน y ขนานแกน y ใช่ไหมครับ สิบห้าเป็นตัวเศษ นะครับ แล้วก็ สิบห้าจุดห้าสอง คือด้านตรงข้ามมุมฉากเสมอ นะครับ ส่วน เอฟ สาม สามร้อย ก็เอาบวกไปกินก่อน คอสหรือไซน์ยี่สิบห้าครับตอนแตกเข้าสู่แกน y เข้าคอสนะครับให้เกียรติเลขมุมยี่สิบห้าองศาไว้นะครับ อ่า จบแล้วครับว่าด้วยแกน แรงขึ้นเมื่อแตกรวมเข้าสู่แกน y ต่อมารวมเข้าสู่แกน x เหลือ เอฟ สี่ ตัวเดียวครับ เอฟ สี่ ตัวนี้เราปากกาพุ่งลงแบบนี้ก่อนแล้วมาทางนี้ก่อนเอาลบไปกินถูกต้องไหมครับอ่าลบ สี่ร้อย ออกซ้ายถูกต้องไหมเนี่ยโล่งๆใช่ไหมออกซ้ายนะครับซ้ายเท่าไหร่ครับ ห้าสิบอ่าอย่าทะลึ่งไปสี่สิบแถวนี้ไม่ได้นะครับต้องให้เกียรติห้าสิบนะครับอ่า อ่าเพราะนั้นอ่าตอนนี้เอง แล้วกดที่เลขยาวๆให้ได้นะครับกดทีเดียวซ้อนวงเล็บดีๆ นะครับง่ายกว่าซ้อนมอเตอร์ไซค์เยอะนะครับซ้อนวงเล็บกดดีๆนะครับตอนนี้ พอกดขึ้นเลขมา มีคนได้แล้วนี่สองร้อยยี่สิบเก้า จุดสี่แปด นะครับกิโลกรัม คำตอบที่ได้ออกมาเนี่ย คำตอบมาติดบวกถูกต้องไหมครับ ถ้าติดบวกให้ย้อนไปตรงสมมติฐานตรงนี้ก็ต้องสรุปลูกศรว่าขึ้น นะครับถ้าให้เขียนต้องเขียนตอบตอบซะหน่อยนะครับ โจทย์สั่งให้หาอะไรก็ตอบตอบตรงนั้นนะครับนี่คือ เอฟ วาย แล้วผมก็ลืมเขียน เอฟ เอ็กซ์ ด้วยกลับไปย้อนเขียนด้วยนะครับ ตอบให้เรียบร้อย อ่าไม่ต้องครับเพราะว่าอันนี้ได้คำตอบเลย เมื่อกี้มันเกิดการย้อนแย้งมันติดลบก็ขึ้นบรรทัดใหม่เพราะฉะนั้น อันนี้ได้คำตอบเลยไม่ต้องเพราะฉะนั้นนะครับ อ่าอันนี้คือหัวใจสำคัญก็คือการรวมแรงแกน x และแกน y นะครับส่วนที่เหลือที่ที่จะแนะนำต่อไปนี้เป็นเรื่องที่ง่ายแล้วคือเป็นการแทนค่านะครับคือเอา เอฟ เอ็กซ์ กับ เอฟ วาย มาทำอีกสองคำตอบที่เหลือ คำตอบที่ผมเติมโจทย์ให้เมื่อกี้คือขนาดและทิศทางของแรงลัพธ์ นะครับเรามาหาขนาดของแรงลัพธ์กันก่อนดังต่อไปนี้ รูป free body ผมให้ดูแล้วนะครับ ปิดแล้ว เริ่มขนาดของแรงลัพธ์ ขนาดของแรงลัพธ์นะครับ ให้เป็น เอฟ อาร์ แล้วกันนะครับ เอฟ อาร์ นะครับ ถ้าจำได้สองมิติก็เอาสองแกนมารวมกันครับผลรวมของแรงในแนวแกน x ยกกำลังสอง บวกผลรวมของแรงในแนวแกน y ยกกำลังสอง กระบวนการจะเป็นการแทนค่าครับถ้า x fx fy ถูกก็ไม่มีอะไรแล้วครับ fx ได้แปดจุดเท่าไหร่นะครับ แปดจุดศูนย์เจ็ด ไม่ต้องเอาบรรทัดติดลบมานะครับติดลบมันแค่บอกว่าทิศทางมันผิดเท่านั้นเอง นำตัวเลขมาเลยครับหรือบรรทัดเพราะฉะนั้นนั่นเอง แกน x รวมแรงแกน x นะครับรวมแรงแกน y ตัวนี้ครับ สองร้อยยี่สิบเก้า จุดสี่แปด โอเคนะครับแล้วกดเลขดีๆกดทีเดียวเช่นเดียวกันลองซ้อนวงเล็บดูนะครับหรือจะกดสักสองทีก็แล้วแต่ แต่แค่นี้กดห้าทีก็ไม่ไหวนะครับอย่างน้อยมากสุดน่าจะสองครั้งอาจจะกดก้อนนี้ก่อนแล้วรู้ทีหลัง คือเลขมันตรงปุ่มอะไรอะตรง and นะฮะ and ก็คือ answer นะฮะมันจะ shift and ดึงคำตอบก่อนหน้านี้ได้นะครับลองลองลองใช้ใช้งานดู นะครับ มีอะไรสงสัยก็ดูในอินเทอร์เน็ตแล้วนะครับวิธีใช้เครื่องเลขรุ่นต่างๆได้เท่าไหร่ครับ สองสองเก้าจุดหกสอง สังเกตดูคำตอบจะไปใกล้เคียงกับ เอฟ วาย เลยนะครับเพราะว่าค่า เอฟ เอ็กซ์ มันน้อยมากนะครับ หน่วยก็เป็นกิโลกรัมครับ นี่คือคำตอบที่สามที่โจทย์ต้องการคือขนาดของแรงลัพธ์ครับ แค่เอาผลรวมของแรงแนวแกน x กับแกน y มายกกำลังสองมาบวกกันนะครับแล้วก็ถอด square root สองออกมาเท่านั้นเอง ต่อมา อีกหนึ่งคำตอบซึ่งเป็นคำตอบสุดท้ายแล้วก็คือทิศทางของแรงลัพธ์ครับ ทิศทางของแรงลัพธ์นะครับ เราให้เป็นตัวแปรอักษรกรีกแล้วนะครับเป็นตัวเซตา นะครับในที่นี้จะขอใช้ความสัมพันธ์ของคำว่าแทน ถ้าแทนลบหนึ่งคือ arc tan นะครับในเครื่องเลขเราก็กดตรงปุ่มชิปแทนนั่นเองลองดูนะครับ แล้วใช้ y เทียบ x เสมอเดี๋ยวจะอธิบายเพิ่มเติม ถ้าใช้แทน y เทียบ x นะครับอ่าตอนนี้ นะครับ ตรงนี้เป็นมุมซีต้านะครับตรงนี้คือแกน y อันนี้คือแกน x นะครับ ถ้าใช้คำว่าแทนเนี่ย ที่เขาสอนท่องออกมา สายคอสแทนเขาท่องไงครับแทนคืออะไรกับอะไรส่วนกันครับพอไหวไหมครับ ด้านตรงข้ามมุมส่วนด้วยประชิดมุม นะครับถ้าดูตามนี้ตรงข้ามมุมก็คือตัวนี้ถูกต้องไหมครับอ่านี่คือตรงข้ามมุม ส่วนแกน x ก็คืออะไรครับประชิดมุมใช่ไหมครับ อ่าคือประชิดมุม อ่าคือประชิดมุม นะครับ อ่าหลักนิยมเนี่ย นะเมื่อเราหาทิศทางแรงลัพธ์เรานิยมใช้แทนความสัมพันธ์ของคำว่าแทนเพราะเรามีแกน y กับแกน x นะครับเป็นคำตอบเบื้องต้นที่เราหาไว้ได้ เราแทนค่าลงไปเลยครับอ่าเราแทนค่าไปเลยนะครับ แกน y ไปเอาคำตอบรวมแรงแกน y มา สองร้อยยี่สิบเก้า จุดหกสอง นะครับ ส่วนแกน x คือแปดจุดเท่าไหร่ครับ เออ แปดจุดศูนย์เจ็ด อ่ะ กดที่เลข ให้โลกรับรู้แล้วครับว่าเรากดเป็นนะครับ กดชิปนะครับเนี่ยลองดูดีว่าชิปยังอยู่หรือเปล่าครับชิปหายหรือเปล่าลองดูนะครับอ่า ได้เท่าไหร่ครับ ปัดดีๆครับเก้าอะไรดีครับลองดูชื่อเลข เอออันนี้ผมถามย้อนไปแล้วระวังมุมมองการปัดทศนิยมด้วยนะครับ อ่าถ้าถ้าห้าก็ให้ปัดขึ้นถ้าต่ำกว่าให้ใช้ตัวเลขนั้นอะไรแบบนี้ครับมีอารมณ์แบบนี้ด้วยนะครับอ่า กดออกมาจะได้ แปดสิบเจ็ดจุด เก้าเก้า แปดสิบเจ็ดจุดเก้าเก้า ตัวนี้ตอบเป็นหน่วยเลยครับตอบได้ไหมครับมาไหวไหมครับ มันเป็นเรื่องของมุมใช่ไหมครับเพราะนั้นต้องตอบเป็นหน่วยนะครับ องศาเริ่มเขียนกลมๆนะครับองศา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนครับเดี๋ยวมีอะไรก็ถามนะครับ อ่า คือเริ่มกดผิดใช่ไหมครับ อ่า
สองเก้าจุดสองมัน
อ่ามันคือขอโทษครับต้องเป็นสี่แปดครับขอบคุณมากครับจุดสี่แปดแต่ตัวเลขถูกแล้วครับขอบคุณมากครับอ่า ต้องเอา เอฟ วาย มาแทนนะครับเมื่อกี้มันเลขตัวเลขมันใกล้เคียงผมแลผิดไปหน่อยนะครับต้องเอา สองสองเก้าจุดสี่แปด อ่าอันนี้ขอโทษด้วยนะครับขอบคุณมากครับต้อง สองสองเก้าจุดสี่แปด นะครับส่วนด้วย เอฟ เอ็กซ์ อันนี้ถูกแน่ แปดจุดศูนย์เจ็ด นะครับอ่า ได้ แปดสิบเจ็ดจุดเก้าเก้า นะครับอ่าขอบคุณมากนะครับแก้ตัวเลขให้เรียบร้อยด้วย อันนี้คือตอบครบแล้วสี่คำตอบ นะครับ แต่ถ้าดูจากโจทย์นะครับ ให้วาด free body ประกอบวาดไปแล้วนี่ว่า free body สรุปด้วยครับ วาด free body สรุป วาด free body สรุป สรุปที่ว่าก็คือ สรุปแรงทั้งสามแรง รวมแรงแกน x รวมแรงแกน y แล้วก็แรงรับในทิศทางที่ถูกต้องสมบูรณ์ นะครับ เอาแกน x ก่อน แกน x เราออกมาติดลบจำได้ไหมครับ เราสรุปว่าเพราะฉะนั้นต้องไปทางซ้ายหรือขวาครับแกน x ไปทางซ้ายวาดของถูกนะครับ เอฟ เอ็กซ์ ไปทางซ้ายเขียนครับ เอฟ เอ็กซ์ แปดจุด ศูนย์เจ็ด กิโลกรัม โอเคนะครับ แกน y ขึ้นหรือลงครับที่ออกมาติดบวกเลยอ่ะ เออขึ้นว่าอะไรครับ แกน y เอาให้ถูกนะครับ สองสองเก้าจุดสี่แปด นะครับนี่คือแกน y ต่อมาแรงรับครับรูปต่อมาคือแรงรับนะครับ แรงรับตัวนี้นะครับอ่าตัวนี้อ่า เราสับวางลงไหมครับ สับวางไปเลย นี่คือแรงรับครับ อ่าตัวเลขใกล้เคียงกับ เอฟ วาย เลยนะครับ จุดหกสองกิโลกรัม นี่คือแรงรับนะครับ จุดนี้คือจุด O นะครับ นี่คือขนาดของแรงรับ เอฟ อาร์ สับวางอยู่ระหว่างรวมแรงแกน x กับรวมแรงแกน y ปิดท้ายด้วยซีตา ทิศทางของแรงรับนะครับบอกเป็นมุมเป็นทิศทางได้นะครับคือซีตา แปดสิบเจ็ดจุดเก้าเก้า องศา เนี่ยแหละครับ ขั้นตอนประมาณนี้เป็นพื้นฐานของการแตกแรง นะครับเพราะนั้นให้เราไปซ้อมเข้าคอร์สออกทรายจัดการสามเหลี่ยมดีๆ นะครับให้ให้เรียบร้อย แล้วส่วนที่ ใช้แทนเนี่ยคุณจำไม่ขึ้นใจเลยว่าถ้าเราใช้แทนเนี่ยซีต้าตัวนี้จะบอกเทียบกับแกน x เสมอ เหมือนจะเป็นซีต้า x เลย นะครับอ่าเพราะฉะนั้นถ้าคุณใช้บริการแทนเนี่ยตอนว่ารูปสรุปเนี่ยให้คุณเปิดจากแกน x ทั้งหมด นะครับอ่า อ่าเพราะฉะนั้นก็ประมาณนี้นะครับให้พวกเราไปฝึกฝนเพิ่มเติมนะครับในส่วนของพื้นฐานการแตกแรงให้ดี นะครับตอนทดสอบพวกท่านแรงจะมากกว่านี้นะครับอันนี้ถือเป็นพื้นฐานเบื้องต้นให้ให้พวกเราพยายามดีๆกันแล้วกัน นะครับฝากไว้ด้วยครับ